โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ที่เกม Minecraft อะไรซัน
นะ ผมเป็นคนผมเป็นพระราชา
Minecraft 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 Mutant นั่นเองนะครับผม
ครับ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 
ก็นะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับเบียร์ VKS นะครับผม VS Ken นะครับแล้วก็ ซันนะครับจากช่อง
ฮัสกี้ทีวีครับผม
แล้วก็นัทแดนจากช่อง
ช่องอะไรวะช่องคลอด
โอเคนะจากมาจากช่องคอนั่นเองนะฮะโอเคก็วันนี้ครับ เราได้ทำการทำฟาร์มข้าวโคตรเหนื่อยอ่ะเล่นหลังไมค์อ่ะ โอ้ย ผมว่าทุกคนมานั่งดูผมปลูกผักปลูกข้าวผมว่าทุกคนเบื่อแน่นอนครับ นะฮะ คือมันน่าเบื่อนะแบบมันจะแบบยาวหลาย part มากแล้วก็
น่าเบื่อฮะ
นะครับก็นี่ฟาร์มข้าวพวกเรา <laughs> มันก็ คูณกันไปนะครับโหนั่งเลงกันนานมาก ตอนนี้นะครับฟาร์มข้าวเนี้ยเราจะให้ซันเก็บ นะครับ
ฮะ
พระราชาเก็บเลยครับอยากเป็นพระราชาไหมเหรอเก็บฟาร์มข้าว
เอาละครับพอแล้วช้า
แล้วก็เอาฟาร์มข้าวเนี่ยไปให้แกะ แล้วก็ให้แกะผสมพันธุ์กัน แต่ก่อนที่จะให้แกะ
ราชา
เฮ้ยทำดีๆก่อนที่ให้แกะผสมพันธุ์กันนะครับต้องเอาไปย้อมม้าขี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวดินไปละดินไปแล้วเนี่ย ทำ ย้อมสีขนแกะเราต้องการสีอะไรกัน ที่เราต้องการกันสีดำใช่ป่ะ
สีดำ
เดี๋ยวเราจะให้แดนครับไปหาปลาหมึกครับ แดน
ฮะทำไมต้องเป็นผมอีกแล้ว
ดำด้วยสีขาวด้วย
ไม่น่าเลย
สีขาวไม่เป็นไรอย่าไปสีขาวมันมีเยอะเราต้องหาสีดำแล้วให้สีดำผสมกับสีดำมันจะถ้าดำกับขาวผสมกันจะเป็นสีเทาไว้แกะรู้ป่ะ พ่อดำแม่ขาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นสีเทา
จะกลายเป็นสีเทา
ใช่
นี่แหละ
ต้องมี
หลักการผสมสีเรียนเรื่องแม่สีมา
เอาง่ายๆอ่ะถ้า จะทำแกะนะครับให้ใช้แม่สีอ่ะสีแม่สีมันมีอะไรบ้างมาสาระหน่อย น้ำเงิน แดงแล้วก็เขียว
น้ำเงินแดง เหลือง
เหลืองใช่ กูขอโทษ
แต่เป็นของคอมจะเป็นน้ำเงินแดงแล้วก็เขียว
ถ้าเป็นระเบิดอ่ะสายระเบิดอ่ะ
เหลืองจะไม่มี อ่าปัก
<laughs> ตูมมีสีอะไรบ้างอันนี้ก็ได้สาระก็
มันก็โก้คันเลย
สาระคือถ้าเราจะทำแกะ
<laughs> หาสาระไม่ได้อีกแล้ว
เราทำแกะจริงๆนะครับให้เราใช้น้ำเงินเหลืองแล้วก็แดงแม่สีนะครับเวลาเราให้แกะผสมพันธุ์กันปั๊บใช่ป่ะมันก็จะผสมกันเป็นสีอื่นครับ นะฮะ ตบมือ
ผมนี่ไม่มีอะไรจะพูดเลยฮะ
มันเหมือนคลิปคนใบ้อะมันเล่นอยู่คนเดียว
<laughs>
ก็คือนะครับเดี๋ยวเราก็จะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ทำทางแบบหนึ่งซันได้นี่เลยซันไป ให้แกะก็ได้ให้แกะไปนี่ก่อนนะเฮ้ยนี่ต้องสีขนแกะ
อ๋อพระราชา
แม่สี
ให้แกะ
เก็บอย่างเดียวไม่ปลูก
แม่สี แม่สีเดี๋ยวเราไปเอาสีน้ำเงินที่บ้านหลังนู้นกันดีกว่าครับอย่าไปเอาแม่สีก่อนนะครับเพื่อผสมสีแต่จริงๆเราต้องใช้สีนี้ก่อนนะ เดี๋ยวน้ำเงินไว้ทำพวกโกดังเก็บเครื่องบินแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเนี่ยครับแหมสีดำมีน้อยมากครับต้องให้แดนหาถึงไหนแล้ว สีดำหาถึงไหนแล้ว
หาไหน หาไหนอะ
ให้ไปหาสีดำไงปลาหมึกอ่ะ
อ๋อปลาหมึกโอเคแป๊บนึงอาหารหมดกำลังคานไป
<laughs> ทำไมใช้คำว่าคาน
พี่เดี๋ยวผมไปให้แก
เฮ้ยอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้
ไปดูไปกัน
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ไปผสมสีแกก่อนให้สีแกก่อน
อ้าวเหรอ
ใส่สีแกก่อน
โอเคโอเคงั้นเอา
ทำไมสีแดงเขาไม่ใช้นี่เนาะสีแดงเขาไม่ใช้ redstone ให้แกะนะได้เป็นสีแดงอะไรเงี้ยทำไมต้องใช้ดอกกุหลาบ
ครับเป็นสโตนมาเป็นผงครับ
แกะ redstone ไงเท่เลยอะ รถ
แกะเรื่องแสง
ไอ้เปรมมันจอกเกะ
แกมีไฟ
รถเปรมที่จอกเกะกะพวกเรามากเลยว่าปะ
เออ
บูชเชอร์บูชเชอร์บูชเชอร์เลยบูชเชอร์ เชอร์หายไป
ถึงกับลืมไปแล้ว
เฮ้ยเจอแกะดำเอาไหมมาเอาแกะดำดีกว่าไปหาหมึกมั้ย
ไปหาหมึกง่ายกว่า
ก็ฆ่าแกะแล้วก็อ๋อไม่ได้ในวันเลย
จะฆ่าแกะทำไมเป็นคนแบบนี้ไม่เป็นคนใจร้ายใจดำไหนบอกไม่ฆ่าทรงฆ่าสัตว์ยังไงแดนเป็นคนแบบนี้วะ
นี่มันในเกมชีวิตจริงก็คงไม่ทำ
นั่นไง เฮ้ยลุงพีแกะในเกมก็แทบไม่ฆ่านะเว้ย
ไม่ <laughs> เรา
โยน ไก่ไก่
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วตัวอื่นนะไม่เหลือใครบิดด้ามเลยอะ
เราต้องคุยกับแก
ไก่
โอ้
ก่อน
มีพิธีกรรมการอะไรนะสังเวยหมู
สังเวย
ไอ้สังเวยวัว
หามากนะครับตอนนี้ก็ถามว่า ปลาหมึกหายากไหมหายากต้องไปหาตามทะเลง่ายมาก
พระอาทิตย์จะตกดินแล้วอะ
แล้วแถวนี้มันมีแต่ทานน้ำแข็งอะเต็มไปหมดเลยอะ
เออ เฮ้ยขี่เฮลิคอปเตอร์ไหมเอาอีกแล้วขี่อีกแล้ว เดี๋ยวหลงอีก
ครับ
ขี่
ไปด้วย
ขี่แล้วหลง เดี๋ยวหลงว่าแดนจะขี่เลยเอาจริงป่ะ ขี่แล้ว
อืมไม่หลงหรอกแต่ผมขับเอง
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องอ่ะ
อืม
ไม่ต้องอ่ะ
<laughs> ขาไปพร้อมคือมึงกลับมาเขาบินไปไหนบอก
ไก่มือแล้วครับ
ถามถาม
<laughs> แล้ว
ถามสั้น
เครื่องบินไปพักผ่อน
ถามสั้นเป็นไงบ้างได้เราได้นั่งเครื่องบินกัน
เฉียดตายนาทีเฉียดตาย
แดนใช่ป่ะ
ต้องบอกพิกัดก่อน
แดนใช่ป่ะ วนกลับมาที่เดิมอ่ะ วนกลับมาที่เดิมกันอ่ะ
บวกต้นไม้ไปหลายรอบมาก
วนกลับมาที่เดิมยังไงแดนแบบว่าวนมาแล้วแบบมาเจอบ้านหลังแรกอ่ะ
อืม
มือละเออ
อ้าว แม่น้ำอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้นะครับ ครับ เรากำลังไป
เราต้องทำงานแข่งกับเวลาครับ
กำลัง
เรากำลังไป
เข้าสู่ช่วงคนใบ้
มือละ
เรากำลังไป ครับของนะทำที่สีย้อมแกะนะเฮ้ยจริงเหรอครับ ใช่ใช่ครับ แล้วคุณโบ๊ท
กระซิบทำไมครับ
จะทำยังไงครับอ๋อผมต้องเดี๋ยวผมต้องเก็บเลยเก็บพวกนี้ครับลาปีสเนี่ยไปย้อมผมแกะเฮ้ยลาปีสย้อมผมแกะได้เหรอคุณโบ๊ทใช่ครับผมยอมได้ครับเดี๋ยวคุณดูนะโอ้จริงเหรอครับคุณโบ๊ทจริงครับผมเดี๋ยวคุณรอดูนะครับ อ่า วันนี้นะครับ คนเดียวเนี่ยคุยคนเดียวเนี่ย <laughs> คิดจะเงียบก็เงียบกัน
ก็คุยอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs> คิดจะเงียบก็เงียบกันคุณต้องพูดคนเดียวเนี่ย ช่วยหน่อย
ผมกำลัง ทำการเกษตรอยู่ฮะ
ผมกำลังรอคิปเปอร์
ผมกำลังตั้งใจทำงานนะ
พระราชา
ไม้ดับครับไม้ดับแล้วไม้ดับแล้ว
ฮะ
หลังพระราชาหลัง
นะอุ้ยอุ้ยโอ้โหมาสองตัวอุ้ย
ชะเอ ชะเอ
แดนต้องไป
ไปที่กับ creeper
แดนต้องขับรถแดนต้องขับรถไปหาพวกแม่น้ำอ่ะ
เฮ้ย creeper สองตัวอุ้ยโอ้โห
ไม่ต้องหรอก
เอาจริงนะนี่เป็นซีรีส์ Mutant หรือว่าเป็นซีรีส์ Harvest Moon วะ
ไม่รู้สิปลูกผัก
ทำไมเราต้องโดนล่อก่อนดิ
เออเฮียทำซีรีส์ Harvest Moon ไหมปลูกผักเอาไปขาย หรือจะเล่นซีรีส์ Tears of Kingdom อ่ะเอาไปขายเอาไปเมืองทำเอาไปขายเก็บเวลอ่ะเอาไง
ต้องมีการจีบต้องมีการจีบสาวนะ
เก็บเวลเก็บตังค์
ครับ สภาพเฮียโบนน่าจีบไม่ติด
โอ้ยโหอย่างนี้ครับ คุณดูถูกผมซะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จบเลย
แล้ว
พี่เขียวพี่เขียวพี่เขียวอ้า
อ้าวสวัสดี
ผมให้หญิงก็ผมไม่เคยจีบทำไมรู้วะผมไม่กล้า
ทำไมครับ อ่า เฮ้ยรู้เปล่าปลาหมึกจะเกิดเฉพาะตอนดึกเท่านั้นเพราะเป็นปลาดึก
ปลาบึก ปลาดึก
เออ
<laughs> มันยังเล่นได้ ผ่านค่ะ
ค่ะ
ให้ผ่านเลยค่ะ
ปลาหมึกไม่มีมีแต่สาหร่ายเอาไหมเอาสาหร่ายไปแทนไหม
เอามาทำอะไรได้อะ
เอาไปเคี้ยว
บ้า ปลาหมึกกินอะไรวะถึงจะผลิตได้ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอเตี้ยซอมบี้เตี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
อ้าว
ปลาหมึกกินอะไรถึงผลิตได้ไม่ได้มันเกิดเองตามธรรมชาติอ่ะมัน
มากับเมฆ
อือฮึ
อยากเกิดก็เกิดไม่อยากเกิดก็ไม่เกิดอ่ะแค่นั้นแหละ
ถ้ามันจะเกิดนี่มันต้อ
ชิงหมาเกิด
งฟาร์ม มันต้องฟาร์มก่อน
เราว่าเรานอนก่อนไหม
ต้องฟาร์มก่อน
เช้าไปทำงานกันต่อเอาปะ
ต้องฟาร์มป่าก่อนถึงจะเกิด
ก็ชิบหายแล้วเฮียผมมากลางทะเลแล้วเนี่ยจะกลับไปยังไงเนี่ย
แดนทำไมไม่พกเตียงไปด้วย
อุ้ย
เอาใครจะรู้อาหารหมดแล้วด้วยเหมือนคานกลับบ้านแล้วล่ะตอนนี้
เออ
ตอนนี้จะนอนใช่ปะอุ้ยอุ้ยแมงมุมโอ้โหไม่ไหวอ่ะ
นอนไม่ได้แดนอยู่คนละที่อ่ะแดนอยู่คนละที่กับเรา
นอนไม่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 นอน เดี๋ยวจะให้น้าตายแล้วก็นอนกัน
ดีนะ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่หอโคโยตี้นะหอโคโยตี้ทำไมชื่อมัน
ของ เฮียมา
หอโคโยตี้
เฮ้ยจะปลาหมึกแล้วแต่กูจมน้ำจะตายแล้วอ้า
อย่าตายนะเอา
ทำไมแปลงข้าวเราซอมบี้เต็ม
หมึก
เอาของมาให้ก่อนแล้วค่อยตาย
ใช่เอาหมึกกลับมาด้วย ตอนนี้นะครับผมงงมากว่าผมจะทำอะไร ผมไม่มีทอส
อุ้ยมาอีกแล้ว อืม
แดนเนี่ยพายคนอื่นมันมืดเนี่ยแดนเองคนเดียวเลย
ครับ ผมเห็น
ซัน
พระจันทร์
มาให้ไอ้นี่แกะเลยซัน
โอเคโอเค
เอาแกะที่มีสีนะ อย่าให้เยอะนะ
เอาแกะด้วยเลย
อย่าให้เยอะนะเพราะเดี๋ยว
เฮ้ยปลาหมึกมันว่ายน้ำหนีอ่ะมันเห็นเพื่อนมันโดนฆ่าแล้วมันว่ายน้ำหนีอย่างเร็วเลย
อย่าให้เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ให้ตัวที่เป็นสีสีอ่ะ
คานไปเหมือนเต่าคาน
สีขาวให้เออให้ไปเถอะให้หมดหมดเลยอ่ะ ให้เยอะๆเลย
ชึบ ชึบ
<laughs> เฮียโบ๊ทดูขามาแม่งไม่มีสักตัวพอเจอสักตัวหนึ่งเท่านั้นแหละขับกลับไปแม่งเจอเป็นฝูงเลย
ดีแล้ว
เออ
อันนี้ อันนี้
เบียร์ตีอะไรเอาเบียร์ตีซอมบี้โอเค
อันนี้ นี่
อ้าว
นี่ นี่ นี่
ตอนนี้
นี่
ฮึบฮึบ
นี่
เป็น
เดี๋ยว
ไปเอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ย
นี่บ่อย เป็นอะไร
ฮะอะไรเป็นไรปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เป็นโรคชักกระตุกเหรอ
กระตุก
ฉัน
กำลัง
ได้มา 11 อันอ่ะ
เดิน
ให้แปะมีอะไรกัน
ได้มา 11อันพอใจยัง
อะไรนะ
11 อันพอใจยัง
กำลังจะทำให้แปะเป็น
ไม่พอต้องเยอะกว่านี้
โอ้เฮียผสมพันธุ์เราจบ
เฮ้ยเอากลับมาก่อนก็ได้
แป๊บนึงนะเฮียผมกำลังหอบสังขารกลับจะตายหาแล้วเนี่ยจมน้ำ
แกะสีขาวนี่เอาด้วยปะเอาด้วยเอา
แกะสีขาวให้ไปเลยจะได้ไปผสมเป็นสีขาว โอเค ทำไมผมไม่ใช้ทอสปักครับ ผมใช้นี่ปักมันเปลืองแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยว ใน Mutant ไปไหนเนี่ย เขาบอกว่าถ้า mutant ฆ่าคนได้จะกลายเป็น mutant เอ้ยไม่ใช่ถ้าพวกสัตว์ฆ่าคนได้จะกลายเป็น mutant
อะไรวะคืออะไรเพ้ออะไรแดน
ไม่รู้สิ จะพูดทันใดนั่นแหละมันมาแล้วอ้า
อะไรมา
เห็นไหม
ซีรีส์มิวแทงแต่ลืมมิวแทงไปแล้ว
mutant เคยมีบทบาทในเกมนี้ด้วยเหรอ คือบอก mutant
ซีรีส์มิวแทงแต่ไม่ค่อยโผล่ไม่ค่อยโผล่เลย
ไม่ แต่มัน แต่มันดูไร้ค่ามาก
คือ
เป็นอะไรที่ไม่มีใครพูดถึงเลย
มันเป็นซีรีส์
อยากเจออยู่
อยากเจอเบียร์ไม่เคยเจอนี่เบียร์เพิ่งมาเนี่ย
ผมยัง
ช่วงนี้เปรมหายหัวครับบอกเลย
ครับ หายไปไหนฮะ
ไปเล่นเกมไอ้ไปติดเดซีครับ
เดี๋ยวจะตัวอยู่หัวไม่อยู่ ครับป.4 ครับไม่ใช่ DC
วอซี
อ๋อ
เดซีแพงไป
ครับเป็นพันเลยนะครับ
ใช่ครับผมยังไม่เล่นเลยครับ มี
ไม่มีทางซื้อครับ
ไม่ครับมีแต่ยังไม่เล่นเลยครับ
ซื้อมาทำไมครับ
ไม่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 ได้ซื้อครับมีแฟนคลับเขาส่งมาให้ครับ
ผมให้ครบทุกตัวยังวันเนี้ย
โอ้เร็วจริงๆครับแฟนคลับเนี่ยไม่ขับเองด้วยให้แฟนคลับ
ส่งให้ ส่ง ส่ง ให้คู่พี่เป้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับถ้าน้องที่ดูอยู่นะฮะ
ครับ
พี่พูดถึงน้องนะครับ
ส่งให้ผมบ้างก็ได้ครับกรรมไม่ใช่
ครับ
เกม
ผมนี่เสนอหน้ารับ
มาเลย
พี่ก็เสิร์ฟนะพี่ก็เสิร์ฟน่ารับนะแต่เดซียังไม่เล่นไงอย่าเล่นแน่นอนอ่ะ
ครับ ครับ
แหม
ครับ
ครับรวมมาครับ
ครับ
ครับ
โชฟรีแบบกระซับ
ครับ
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 พี่เขียวไม่เอาระเบิด
โชฟรีแบบกระซับ
ครับ
ครับ
ยังไม่เริ่มครับ
ผมไม่ได้ให้อะไรแก่ตัวไหนหรือเปล่า
ให้ทุกตัวเลยเดินให้เรื่อยเลย จนกว่ามันจะเต็มคอกอ่ะ
บางทีแก่มันก็ไม่ตาม
ไอ้แกะที่ตามมาคือมันไม่ได้ให้
ฉันมันคนหลงทางไม่เจอจุดหมายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วสบตากันแล้ว
ผมมาทางว่ะ ไม่เป็นไร
เฮ้ยแดนเอากลับมาให้ได้นะเว้ยแกะสีขาวยังเยอะอยู่เลย
พี่โบ๊ทก็
ผมให้ครบละ
เฮ้ยแต่ตรงนี้แม่งแกะโคตรเยอะเลยบอกเลยแกะขาวทั้งนั้น
ซันเก็บข้าวซันได้ปลูกวะ
ฮะ
ปลูกข้าววะ
ก็เก็บแล้วไง
เก็บแล้วปลูกวะ
เก็บแล้วให้เบียร์ปลูก
เอาบอกผมเหรอ
เฮ้ยข้าวมันโตช้าฉันอุตส่าห์ทำไว้เยอะๆนะเดี๋ยวให้มันเยอะๆวางไว้เยอะ
ไม่เห็นมีข่าวเลย
เราเห็นเบียร์มาไล่ปลูกอยู่ไม่ใช่เหรอ
ๆเออ
อ้าว
<laughs> ปลูกไม่ดันแล้ว ไปมันไปทางไหน
โอ้โห ฟาร์มข้าวนี่โล่งเลยครับ
เหมือนระเบิดเป็นโกโก้คันไปแล้ว อุ้ยโดนยิง
เราจะกระโดดข้ามไปฮึบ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 
เอาครับปล่อยม้าเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย
จะเอาไหมเนี่ยคนเขาสาวของมาให้เดินหนี
อยู่ฟาร์มแก่เอามาดิอ๋อขอบคุณครับ
ก็นี่เห็นซากไหมเล่าโอ้เดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่แดนครับ
ครับ แล้วคราวหลังไม่หาเองครับรู้สึกทรมาน
รีบออกมาดิ เช้าอ่ะ
อะไรว่าโยนก่อนจะโยนของมาอีก
ซันเดี๋ยวซันต้องมาให้ซันต้องมาให้
ทำตัวใจร้อนเป็นคนแก่ไม่ได้
ไอเบียร์แกะโตแล้วเนี่ยตัดขนแกะดิไม่ตัดมันไม่ขึ้นใหม่
ฮะ แป๊บนึง
โอ้พี่เขียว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 
ไปก่อนก็จะม้าตัวนี้
เรียบร้อยพี่เขียว
โอ้ย
ตูมได้ยินเสียงใกล้ๆเลย
กูจะเช้าแล้วครับ
อีกไม่นานมันก็เช้า
เช้าเกินไป
ใช่ไหม
หรือเปล่า
ทำไมตรงนี้มันโบโบเมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลย
เต็มตัวครับตันไก่
เราตัดแหลก
ตัดแรกครับ
เฮ้ย บางทีก็เพิ่งรู้สึกว่าฟาร์มมันใหญ่ไปหรือเปล่าเก็บทีกินได้ทั้งปีแล้วเนี่ย
ไม่เราบางคนถามว่าเราทำไมต้องปลูกฟาร์มใหญ่ฟาร์มที่ผมปลูกใหญ่คือผมเอามาให้แกะกินนะครับเพื่อผลิตขนแกะเยอะๆแล้วไปแต่งให้มันสวยขึ้นนั่นเอง
เอามากินธรรมดาไม่ได้
ซึ่ง
ทำไมเราไม่ทำแกะแยกคอกสีวะ
ต้องแกะกินด้วย ทำไมต้องทำอ่ะแค่นี้ก็ลำบากไม่พออีกเหรอ
ไม่ทันละ ไม่ทัน มันไม่ทันละ
ลำบากคนทำนะเฮีย
มันไม่ทันละ
ไม่เดี๋ยวคอกนี้ปรับใหม่ก็ได้ไงปรับใหม่เลย
ก็
จะย้ายตอนนี้นี่คือไม่ไหวแล้ว
ไม่ ย้ายไม่ย้ายแล้ว
เหนื่อยแต่หาแล้วนะ
รวมไปเลยครับ
หน้าใครมีเหล็กไหมยืมหน่อย
พี่มีเหล็ก
ไม่ทันแล้วมีบอสผมเดินเข้าหมู่บ้านเรียบร้อย
แกะนี่น่าสงสารแกะเนาะร้องแพ้แพ้มันไม่ชื่อแพ้วะมันร้องแกะทำไม
มันเป็นแกะทำไมมันไม่เป็นแพะ
อืม ก็ถ้าร้องแพ้มันก็เป็นแพ้เลยร้องแกะก็เป็นแกะเลยแกะแกะไงไม่เคยฟังเหรอ เอ้ย
ไม่เคย
มันร้องแกะปะวะมันร้องแบบแบบเออก็เลยเรียกแกะ
เออ
เออแดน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 ไหลแดน <laughs> ไม่เราพยายามจะรับมุกแดนนะครับแต่คือมุกนี้ที่เราไม่เคยเจอเราก็รับไม่ได้
เฮียไม่ ครับถ้ามุกเคยเจอก็คงโดนขัดนะครับคงไม่ใช่เรื่องแปลก
อ่า อันนี้เขาเรียกว่ามุกสตันครับ
ครับ พระเอกเล่นไม่ได้ต้องให้สตันเล่นแทน
แน่นอนครับ
โอ้
แม้เขาจะมีสตันแมนเลยครับ
ครับสตันแมนนี่งงเลยใช่ไหม อุ้ยพี่เขียวฟาร์มหายแน่ฟาร์มหายแน่ฟาร์มหาย
ถ้าเกิดได้อยากเกิดเป็นอะไร
อย่าเลย
ถ้ามีพลังวิเศษทุกคนมีคนหนึ่งมีพลังวิเศษอยากจะเป็นอะไรอยากจะมีพลังวิเศษอะไร
อย่าเป็นคน
ผมอยากเป็น ผมอยากเป็น jumper
พี่อยากเป็น jumper เหมือนกัน
เออ
ทำไมฮะ
เอา jumper สามารถ warp ไปนู่นไปนี่ได้เว้ย
ใช่ฮะ
เออ
อ๋อ
ให้
เฮ้ย creeper
โอ้ย
บางคนว่าอยากได้ พลังแบบ อายุยืนยาวแบบอะไรเงี้ยแต่บางทีมันยืนยาวไปก็ไม่ดีมันทรมานครับ
อ้าว
ทรมานแล้วให้
เวลามีคนรักคนรักตายเวลามีคนรักคนรักตายไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมตาแดนทำอย่างเงี้ยตาแดน
นี่ใครวะ
มันลำบากครับ
ทำไม
ทำใจไม่ได้
ทำไมต้องมาใส่ร้ายกันด้วยเราทำอะไรผิดอ่ะเราแค่ล่า creeper มามันระเบิดเองอ่ะเราผิดตรงไหนอ่ะ
เออ
อ้าวนั่นก็ผิด
มันอยากระเบิดอ่ะ
ผิดเยอะเลย ผิดเยอะเลย
ไม่ต้องเอา creeper มาระเบิดฟาร์มข้าวด้วย
เออไปทำให้เหมือนเดิมด้วยเป็นคนแบบนี้ว่าแดนทำไมไม่
ไปเป็นคนแบบเนี้ย
ทำไมเป็นคนอย่าง
คนแบบนี้
ตูม
เงี้ย
เนี่ยบาปนะเนี่ยทำร้าย
เป็นคน
ทำให้ผู้อื่นลำบากเนี่ย
อ่า ที่ผมผิดอะไรอ่ะ
ทำไมต้องทำร้ายข้าวชาวนาแบบนี้ด้วย
ไอไอ ไอ
เกษตรกรชาวไร่
ซันมาให้อาหารแกต่อเลย
โอเคแป๊บนึงปลูกก่อน
ตอนนี้
ตอนนี้ตัดแกะ
โอ้ย
จะได้กองแล้ว
รู้สึกว่าขนมปังแม่งไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะแม่งเพิ่มทีละสองนะ สองครึ่งแม่งกินนานที่ผายเลย
ผมบอกเลยฮะผมเนี่ยสุดยอดในการตัดขนแกะเล็มฮะ
ครับนักเล็มขน <laughs> ขนแล้ววะขนนะแข้ง
แกะขนแกะขนแกะ โอเค นี่ต้องมีน้ำให้ย่าแถวนี้นะ มันไม่
มีน้ำพยาธิด้วยใช่ไหม
มันจะไม่อุดมสมบูรณ์
ตามไม่ว่าเลย
แบ้
ทำไมแกะไม่ร้องแกะนะมันต้องร้องแพ้แพ้ แบแพ้แบแพ้
ครับ
ทำไมไม่ร้องมันไม่ร้องว่าชนะมั้งวะชนะแพ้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 
ก็ไปถาม
ชนะแพ้
ชนะแพ้ ชนะแพ้ วันนี้มาสอนพยัญชนะนะครับทั้งหมดชนะแพ้ชนะแพ้ ชนะแพ้ ดูดิครับแดนพิมพ์ไม่มีใครสนใจแดนแดนแดนนอกคอกเว้ยใช่ป่ะซัน
ก็ผมอยู่นอกคอกผมอยู่ในคอกเห็นไหมเนี่ย
เราเป็นพวกอยู่ในคอก
เออผู้อยู่ในคอกเว้ยแดนนอกคอกเว้ย เขาเรียกว่าเป็นควายเป็นควายหรือวัวเนี่ยที่ไม่ได้เอามีเจ้านายเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ต้องหา
<laughs> อันนี้แม่เขาเลี้ยงอยู่ในคอก
ต้องหากินเองอะไรประมาณนั้นผมก็แบบรอเขาเอาอาหารมาให้นอนรอ
<laughs> นี่เขาเรียกว่าตัวอย่างแห่งความขี้เกียจ
ก็ถูกไง
ขี้เกียจ
เขาเรียกว่าสบาย ใช่ว่าแซมใช่ว่าซันนี่ว่าเขาเรียกว่าสบายเว้ย
อ่าสบายสบาย เขาบอกว่าตัดขน
เออ
แกะจะได้เนื้อแกะเอ้ยนำของฟาดไปจนหนึ่ง
ผมนี่เริ่มเมาแล้วนะ
พี่เริ่มเมาแก่เหมือนกัน <laughs> เมาทางเดินเนี่ย
อ๋อ แก
<laughs> ผมออกเลยครับไม่ไหวแล้ว
แกะจ้ารู้ไหมว่าเสียงใคร
พี่ให้ซันเอาอาหารเอาข้าวมาให้ไม่เหรอ
เนี่ยผมกำลังให้อยู่
แป๊บนึงผมหาทางออกไม่เจอครับทางออกอยู่ไหนวะ
โอ้อยู่นี่พี่บอสไปไหนอ่ะ กูอยู่ฝั่งนี้ไปไหน อย่าบอสมานี่ มาอันนี้
<laughs> ผมมึนทางออก
มานี่ ทางออกอยู่นี่
ผมมึนครับ
เออ
ซันพี่ว่าเดี๋ยวค่อยมาตัดทีเดียวอ่ะซันพี่ว่าให้เยอะๆดีกว่าเข้ามาให้อาหารเดียวพอ เราได้ขนแกะประมาณเท่านี้ครับ
มึนมากเลยเนี่ยตอนนี้
ตัดไปพี่ก็ได้
เมาแกะแล้ว
<laughs> เมาจริงนะพี่ก็เมาแกะเหมือนกัน
แกมันเยอะมาก
แล้วหมูมาอะไรเนี่ยหมูมายุ่งเลย
รันเวย์แล้วแต่รันเวย์
เอาหมูผสมพันธุ์กับแกะได้ไหม
แล้วว่าแต่ดิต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 ูรันเวแล้วแต่รันเว กันนิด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 นิดรันเวชีท่ามันอะไรนะวันเดย์อะไรสักอย่างที่มันร้องอ่ะ
มันเว้ใช่ไหม One way of another
ว่าจะวันเดย์ว่าจะทูเดย์
นั่นมันคนละนั่นเพลงวันทูนี่แหละ คนละวงคนละวง
ทีทวน
นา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 
ปล่อยเข้าไป
เราเล่นกันเนาะสารเราเล่นกันสองคนเนาะคนไม่เล่นกันเราเงียบไปเงียบไปเลย
อืม
เงียบไปเลยเงียบไปเลย
เรามาช่วงสาระมีอยู่กันดีกว่า
สาระวันนี้ครับ อะไรครับสาระ
ครับ สาระเร็ว
โอ้ คุณนี่เป็นคนไม่ค่อยมีสาระเลยคุณนี่ใช้ไม่ได้
ครับเอ้ยผมไม่มีสาระดีแล้ว
โอเคผมให้อาหารแกะหมดแล้วนะ
โอเค รอแกะสด
อาหารแกะอ้าวถ้าอาหารแกะ คนจะกินยังไง
เนี่ยเป็นคนไม่มีสาระเป็นคนอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนแบบนี้
เฮ้ย
เป็นคนสาระไม่มีฮะ
เฮ้ยผมสาระทำให้คนเขาตลกนะเว้ยหรือไม่หา หรือมันหาตกแปลกเนี่ยแหละ ทุกอย่าง
หาเขาหน่อย
เอ้ยช่างเถอะไป
หา
ไปไม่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 ไปไป
หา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 ให้ได้หน่อย
ไม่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 
ไม่หาเลย
ให้ผมไตร่ตรองก่อนอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำ
หมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดจบ <laughs> พอหน้าแล้วเลยก็จะหายไป
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อ part หน้าดีกว่านะครับก็ อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะผมเดี๋ยวผมเราไปต่อ part หน้าครับสำหรับ part นี้ผมว่าพอเพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่าผมก็ซันกับเพื่อนๆเดี๋ยวแยกกันไปพักผ่อนกันแล้วนะครับ คือจะอ้วกเอาจริงๆผมจะอ้วกก็ตอนนี้ <laughs> ผมว่าคนดูก็น่าจะอ้วกนะครับที่แบบไปเดินล้าวแกะสำหรับ part นี้วันนี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆรู้จักพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุ๊บ ทำไมต้องจุ๊บๆวะบ๊ายบายจ้า ถ้าอยากติดตามคลิปทุกวันกด subscribe ด้านบนเลยครับ กดเลย เราต้องทานเนยให้ทั่วครับคลุกเคล้าคลุกเคล้า คลุกเคล้า โอ้ย มันคืออะไรเอา ability รถ ability รถ ability รถครับ
สังเคราะห์แสง
ซอมบี้แม่งยิงสู้อ่ะ กัดแม่งเลยเอาแม่งเฮ้ยบินไปด้วยโอ้ยบ้า
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
บินไปไหนวะ
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฐานฝั่งนู้น
หนี หนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอ
เร็ว reload ลูกกระสุนเร็ว